สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะทุกคน ขอโทษขออภัยค่ะ วันศุกร์ค่ะทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการ เจาะเด่นเนาะทุกคนเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่านค่ะ ส่วนใครที่ ไม่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้ ส่วนคู่นะคะก็เป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวัน ใจขอให้ เอฟ ซี ทุกทุกคนทุกทุกท่านมีสติในการรับชมและรับฟังแนวทางนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปดูวันที่ สิบแปด ทุกคน วันที่ สิบแปด นะคะ ใจให้เด่นเนาะทุกคน แปด กับ เจ็ด นะคะ มา แปด สอง สอง ห้า เจ็ด ทุกคนเด่นมา เจ็ด เกือบไม่เป็นคู่กันให้นะคะ มาคู่กันวันนี้ทุกคน เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด นะคะ ทุกท่านค่ะ มา เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด ทุกคน แล้วทีนี้ทุกคนมาดูเลขไหลนะคะ ความเป็นไปได้ที่ไหลมี สอง มี สี่ มี เจ็ด นะคะ ทุกคน มี สอง มี สี่ มี เจ็ด นะ ทุกคนนะ อะไรไหลมา สอง ไหลมา เจ็ด ไหลมานะคะ ทุกท่าน วันที่ สิบเก้า นะคะ ความเป็นไปได้ที่จะเลขไหลนะ ทุกคนเนาะ ช่วงนี้ไหลติดต่อกัน สามสี่ วันแล้วนะทุกนะคะ ทุกคน ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มาแล้วนะ สามสี่ห้า วันแล้วทุกคนเลขไหล ความเป็นไปได้ที่จะไหลไปวันที่ สิบเก้า มี สอง มี ห้า มี เจ็ด นะคะ มี สอง มี ห้า มี เจ็ด นะคะ ทุกท่าน แล้วแต่ชอบนะ ทุกคน เลขเด่นประจำวันมาเลขห้านะคะ ทุกท่าน ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ สิบเก้า วันที่ สิบเก้า นะคะ ตัวเลขตัวเด่น ที่ได้มาได้หนึ่งกับศูนย์ทุกคนไม่มีเลขไหลมาเลย แต่ว่าเวลาใจใจจับคู่ใจก็จะจับอ้างเลขไหลอยู่นะ ทุกคน เรามาดูค่ะทุกคน หนึ่งค่ะ หนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะคะ คู่ตัวเด่นนะคะ เอฟ ซี ค่ะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง คู่ที่ชอบเนาะ ทุกคนเจมักหนึ่งห้าหาหนึ่ง มักตามค่ะพี่น้องบ่มักพานค่ะ เลขเด่นประจำวัน วันศุกร์นะคะ อยู่ที่หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะทุกท่าน เลขหกกับเลขหนึ่ง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทุกๆวันศุกร์นะคะ เลขหกกับเลขหนึ่งเนาะทุกคน แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ก่อนที่จะตามเลขเด่นประจำวันทุกคนก็ดูก่อนทุกคนค่ะ ตั้งแต่เช้ายันเย็นมามีเลขวันละสองตัวเนี่ยทุกคน เลขตัวไหนไหลเราค่อยตามนะคะ ถ้าใครอยากตามเลขเด่นประจำวันเนาะทุกคน ที่นี่มาดูคู่เด่นแยกกับเลขเด่นประจำวัน เด่นอยู่ที่หนึ่งและศูนย์เด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะคะ ติดเลขเด่นประจำวันทุกคน เลขเด่นประจำวันหนึ่ง หก หก หนึ่ง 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 ติดเลขเบิ้ลนะคะ ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ใจกันให้และพี่น้องจับแต่คู่ตัวเด่น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เพราะว่าใจเสียดายสถิติตัวเลขนะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้มาคู่กัน เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด วันนี้จะมาไหม ศูนย์ หก หก ศูนย์ ขึ้นอยู่กับดวงทุกคนค่ะ ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับแนวทางลาวสตาร์ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคโชคมันมัน สุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ